พามาดูสีสันในพื้นที่จังหวัดยะลากันหน่อยค่ะ จังหวัดยะลาเปิดแลนด์มาร์คใหม่ จันทร์พันดาวต้อนรับเทศกาลฮารีรายอเทศกาลแห่งความสุขของพี่น้องไทยมุสลิมโดดเด่นด้วยประติมากรรมจันทร์เสี้ยว ดวงดาวประดับไฟสร้างอัตลักษณ์วัฒนธรรมมุสลิม ประติมากรรมจันทร์พันดาวค่ะต้อนรับเทศกาลฮารีรายอที่จังหวัดยะลาเปิดขึ้นอย่างเป็นทางการหลังจากได้รับการตกแต่งดวงจันทร์และดวงดาวประดับไฟที่ลานเดือนพันดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยนายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญนายกเทศมนตรีนครยะลาพร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลได้ร่วมรับมอบประติมากรรมจันทร์พันดาวที่บริเวณสะพานดำเทศบาลนครยะลาจากชมรมคนทำป้ายจังหวัดยะลาซึ่งได้มีการออกแบบระดมทุนและจัดสร้างประติมากรรมเป็นดวงจันทร์เสี้ยวขนาดความสูง ห้า เมตร โดยใช้โครงสร้างเหล็กกล่องและก็เหล็กแผ่นฉลุลวดลายอาราเบสหรือว่าลวดลายอาหรับค่ะ
ค่ะทางด้านของนายกเทศมนตรีนครยะลาก็ได้กล่าวขอบคุณทางชมรมคนทำป้ายจังหวัดยะลาที่มีแนวคิดสร้างสรรค์ประติมากรรมที่สวยงามเป็นแลนด์มาร์คใหม่นะคะของเมืองยะลาโดยใช้ชื่อว่าจันทร์พันดาวซึ่งใช้พื้นที่ที่มีฉากหลังค่ะตรงกับสะพานดำแล้วก็มัสยิดกลางด้วยเปลี่ยนพื้นที่เดิมที่เป็นลานกิจกรรมให้มีอรรถประโยชน์ยิ่งขึ้นสร้างแลนด์มาร์คใหม่แก่เมืองยะลาขณะที่คุณอมรอนตันหยงดายอประธานคนทำป้ายจังหวัดยะลาก็เปิดเผยนะคะว่าแนวคิดค่ะก็คือต้องการที่จะให้เกิดความเป็นอัตลักษณ์ของคนสามจังหวัดโดยเฉพาะคนมุสลิมเลยนำแบบอย่างที่เป็นจันทร์แล้วก็มีรอบๆเป็นดาวรวมถึงนะคะออกแบบเป็นจันทร์พันดาวหรือว่าเดือนพันดาวภาษามลายูค่ะบุหลันเซอรือบูบินตังนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับประติมากรรมนี้นะคะจะตัดตั้งไว้เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในโอกาสที่เป็นวันสำคัญทางศาสนาอิสลามประชาชนสามารถที่จะแวะถ่ายรูปได้ที่บริเวณใกล้ๆกับสะพานดำหลังคลองอำเภอเมืองจังหวัดยะลาทั้งช่วงกลางวันและช่วงกลางคืนโดยเฉพาะในช่วงกลางคืนจะเป็นจุดที่มีแสงสีสวยสวยงามมากค่ะแล้วก็เป็นที่ปักหมุดใหม่เช็คอินกันได้ค่ะ
ต้องการเพื่อเป็นแลนด์มาร์คหรือว่าจุดเช็คอินของคนในพื้นที่เพราะว่าเรามีจุดแลนด์มาร์ค ต่างๆในในพื้นที่มากมายนะฮะแต่จุดที่เป็นอัตลักษณ์ของคนในพื้นที่รู้สึกว่ายังยังไม่ค่อยเป็นจุดเด่นเท่าไหร่นะครับก็เลยทางชมรมก็เลยคิดมาระดมความคิดว่าเราจะสร้าง แลนด์มาร์คที่เป็นจุดเด่นของคนในพื้นที่อัตลักษณ์ของคนในพื้นที่นี้ จะเอาอะไรเป็นตัวหลักก็หลักๆของมุสลิมเรานะฮะที่ว่า กับหลักศรัทธาแล้วก็หลักในความเป็นอิสลามิกนะก็เป็นเป็นจานเสี้ยวอยู่แล้วนะจานเสี้ยวแล้วก็จะมีดวงดาวล้อมรอบนะนะครับ